สวัสดีครับมาพบกันนะครับเกี่ยวกับจำนวนตรรกยะนะครับเมื่อคลิปก่อนหน้าคุณครูได้อธิบายนะครับว่าวิวัฒนาการของจำนวนเนี่ยมันเริ่มจากยังไงบ้างครับซึ่งในส่วนของจำนวนเต็มเนี่ยเราได้เรียนรู้กันแล้วในตอนม.1 นะครับเพราะฉะนั้นโลกเราจะขยายมากขึ้นเราต้องรู้จักจำนวนตรรกยะแล้วนะครับ ซึ่งจำนวนตรรกยะมันก็จะมี2แบบคือจำนวนเต็มกับจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม อย่างที่บอกครับจำนวนเต็มเราเรียนไปแล้วนะครับเรียบร้อยคล่องตัวนะครับเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็มกันก่อนครับนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจำนวนตรรกยะเนาะนะครับมาดูจำนวนตรรกยะนะครับที่ไม่ใช่จำนวนเต็มเนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์เกี่ยวกับเศษส่วนและทศนิยมซ้ำเศษส่วนและทศนิยมซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูความสัมพันธ์ของ2ตัวนี้ครับเศษส่วนและทศนิยมซ้ำนะครับ มาดูครับความสัมพันธ์ของเศษส่วนกับทศนิยม นะครับความสัมพันธ์ของเศษส่วนกับทศนิยม นะ มาดูครับอย่างแรก นะครับการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยม การเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะครับลักษณะแรกนะครับก็คือ เป็นเศษส่วนที่สามารถทำให้ตัวส่วนนะครับเป็น10เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านได้ เพราะอะไรครับเพราะอะไรเราลองมาย้อนวัยกันสักนิดหนึ่งครับกลับไปตอนที่เราอยู่ประถม กลับไปตอนที่เราอยู่ประถมนะครับ เราก็จะทราบว่า ถ้าเจอ2ส่วน10แบบนี้มันคือ 0.2 ถูกไหมครับ ส่วน10คือทศนิยม1ตำแหน่ง เนาะถ้าเจอ79ส่วน100ก็จะเข้ากับเท่าไหร่ครับ 0.79 ถูกไหมครับเพราะว่าส่วน100ก็จะเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง หรือเป็น67ส่วน 1,000 ก็จะเป็น ทศนิยมกี่ตำแหน่งนะครับ 1,000 จะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งเป็น ทศนิยม3ตำแหน่งเพราะนั้นก็จะกลายเป็น 0.067 แบบนี้นะครับ ซึ่งลักษณะเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนได้เป็นเศษส่วนนั่นหมายความว่าตราบใดก็ตาม ที่ตัวส่วนเป็น10เป็นร้อยเป็นพันพวกนี้เราสามารถเปลี่ยนจากเศษส่วนนี้เป็นทศนิยมได้เลยจากความรู้เมื่อตอนเรายังเด็ก นะครับส่วน10ทศนิยม1ตำแหน่งส่วนร้อยทศนิยม2ตำแหน่งส่วนพันทศนิยม3ตำแหน่ง นะครับหมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนนะครับถ้าเราเปลี่ยนเศษส่วนที่ได้มาเนี้ย ให้มีส่วนร้อยส่วนพัน ส่วน10พวกนี้เราก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้เลยอย่างรวดเร็ว นะครับ เพราะนั้นมาดูตัวอย่างแรกกันก่อนครับเศษ2ส่วน5เนี่ยเศษ2ส่วน5เศษ2ส่วน5ครับนักเรียนก็มาดูที่ตัวส่วนครับว่าตัวส่วนเนี้ยทำอย่างไรบ้างครับ ต้องคูณด้วยอะไรถึง มีตัวส่วนเป็น10เป็นร้อยเป็นพันครับ ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่าเศษ5ส่วนเศษ5เนี้ยเศษ2ส่วน5เนี้ยส่วน5นะครับ ส่วน5เนี้ยสามารถคูณ10โทษครับคูณ2คูณ2ได้เพื่อให้ตัวส่วนกลายเป็น10ทีนี้ครับถ้าคูณ2ด้านล่างจะต้องคูณ2ด้านบนด้วย ถูกไหมเวลาคูณก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเศษ2ส่วน5คูณ2ทั้งเศษและส่วน ก็จะกลายเป็น2 2 4 5 2 10เห็นไหมครับ ถ้าเจอเศษ4ส่วน10แบบนี้สบายเลยไหม ถ้าเจอเศษ4ส่วน10แบบนี้สบายเลยเราสามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้เลยใช่ไหมครับส่วน10ส่วน10แบบนี้คือทศนิยมกี่ตำแหน่ง1ตำแหน่งถูกไหมครับก็จะกลายเป็น 0.4 เนาะก็จะกลายเป็น 0.4 เราก็จะได้ว่าเศษ2ส่วน5เนี้ยมีค่าเท่ากับ 0.4 นะครับ 0.4 อ่ะ มาดูตัวอย่างหนึ่ง เศษ1ส่วน25เศษ1ส่วน25เราก็ดูครับว่าตัวส่วนเนี้ยถ้าตัวส่วนเป็น10เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนพวกเนี้ย เราสามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมได้เลยทันทีนะครับ โดยส่วน10เป็นทศนิยม1ตำแหน่งส่วน100เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง นะครับเพราะนั้นมาดูครับ25 25ทำยังไงดีนะถึงจะมีส่วนเป็น10ร้อยพัน เนาะถ้ามีส่วนเป็น10เนี่ยคงไม่ได้ถูกไหมครับ25น่าจะทำให้เป็นส่วนเป็นร้อยได้25น่าจะทำให้ส่วนเป็นร้อยได้ เพราะนั้นก็พิจารณาครับ25คูณอะไรดีนะถึงจะได้เป็นส่วนร้อย ก็คือคูณด้วย25คูณ4นะครับก็คูณ4ทั้งเศษและ ส่วน คูณ4ทั้งเศษและส่วน ก็จะกลายเป็น4ส่วน100นะครับ4ส่วน100 4ส่วน100เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ2ตำแหน่งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็น 0.04 ถูกไหม 0.04 นะครับความรู้ตอนประถมเลยเนาะ แบบนี้นั่นแสดงว่าเศษ1ส่วน25สามารถมีค่าเปลี่ยนเป็น 0.04 ได้นะครับมาอีกตัวอย่างหนึ่ง21ส่วน20ก็มาดูที่ตัวส่วนครับมาดูที่ตัวส่วนว่าตัวส่วนเนี้ยสามารถทำอย่างไรครับหาตัวอะไรมาคูณแล้วได้เป็นส่วน10ส่วนร้อยส่วนพัน เพราะ20ส่วน20 20คูณอะไรดี20คูณ5เนาะเพราะ5 2 10เป็น100เนาะ20คูณ5ก็จะกลายเป็น100 20คูณ5ก็จะกลายเป็น100ตัวส่วนก็จะกลายเป็น100แล้ว นะครับ ส่วนด้านบนก็คูณกันโซเศษคูณกัน ได้105ได้105ทีนี้ครับ ส่วนร้อยเนี่ยส่วนร้อยคือทศนิยมกี่ตำแหน่งนะ2ตำแหน่งถูกไหมครับก็จะกลายเป็น 1.05 เห็นไหม แบบนี้ครับคือความสัมพันธ์อันแรกเลย ของเศษส่วนและก็ทศนิยม นะครับ ก็คือถ้าเศษส่วนตัวนี้สามารถปรับให้เป็นเศษตัวส่วนเป็นร้อยเป็น10เป็นร้อยเป็นพันได้เนี่ยเราก็ใช้ความรู้เก่าที่ว่าโอเคส่วน10คือ ทศนิยม1ตำแหน่ง ส่วนร้อยทศนิยม2ตำแหน่ง ส่วนพันคือทศนิยม3ตำแหน่งแบบเนี้ย นักเรียนก็จะสามารถเปลี่ยนจากเศษส่วนเป็นทศนิยมได้ นะครับอย่างนี้ก็คือ เศษ2ส่วน5ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.4 เศษ1ส่วน25ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.04 และ21ส่วน20ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.05 แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเศษส่วนบางตัวล่ะที่มันไม่สามารถหาตัวมาคูณแล้วให้ส่วนเป็น10เป็นร้อยเป็นพันได้จะทำอย่างไรไปดูกันนะครับ คือในกรณีที่เจอเศษส่วนที่ไม่สามารถหาจำนวนเต็มบวกมาคูณแล้วให้มันเป็นส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันได้แบบนี้ นะครับทำยังไงดีนะครับทำยังไงดีเราจะต้องลงแรงในการหารหน่อยครับ ในการหาร นะครับถ้าไม่ได้คือถ้าเรามีเศษส่วนแบบนี้ถ้าเรามีเศษส่วนนะเช่น18ส่วน8แบบนี้ครับ นักเรียนต้องตั้งหารยาวเลยครับนักเรียนต้องตั้งหารยาวเลย ตั้งหารยาวอย่างไร ก็คือ ตัวหาร หารตัวเศษ ด้วยตัวส่วนหารตัวเศษด้วยตัวส่วน หารตัวเศษด้วยตัวส่วน นะครับก็คือหารตัวเศษตัวเศษคือ ด้านบนเนาะ ด้วยตัวส่วนแบบนี้เลยครับ เนี่ยหารตัวเศษด้วยตัวส่วน เนาะก็คือเอาตัวด้านบนนะครับตัวเศษเนี่ยไปอยู่ด้านใน แล้วก็หารยาวตามปกติเลย นะครับตามหารยาวได้เลย นะครับก็เริ่มหารยาวได้เลยเนาะทีนี้ครับคุณครูขออนุญาตขยายนะครับ มาหารพร้อมกันดีกว่า ครับก็ดูครับ8หารยาวธรรมดาเลยเนาะความรู้เด็กๆนะครับ ก็8อะไรใกล้เคียง18ครับ8อะไรใกล้เคียง18นะครับ8 8 2 16 8 2 16ลบกัน เหลือ2นะครับหารต่อไม่ได้แล้วใส่จุดเติม0 8ใกล้เคียง20 8 2 16ลบกันเหลือ4เติม0 8อะไรได้40 8 5 40 8 5 40นะครับ ลบกันเหลือ0โอเคแสดงว่าหารลงตัวผลลัพธ์คือตรงไหนผลลัพธ์คือ0หรือว่าคือ 2.25 ครับ คือ 2.25 เพราะนั้นผลลัพธ์คือ 2.25 นะครับนั่นหมายความว่าดังนั้น ถ้าจะเปลี่ยนเศษส่วนแบบนี้ครับเราไม่สามารถหาได้ว่าอะไรคูณไอ้8คูณอะไรแล้วได้ส่วน10ส่วน100ส่วนพันถูกไหมเราก็เลยต้องมาหารยาวแบบนี้ นะครับหารยาวแบบนี้แล้วก็ดูผลลัพธ์นะครับปรากฏว่า18ส่วน8เนี้ยมีผลลัพธ์เป็นทศนิยมไม่ซ้ำนะครับทศนิยมรู้จบคือ 2.25 หรือก็คือทศนิยมซ้ำศูนย์ เรียกว่าทศนิยมซ้ำศูนย์ได้นะครับเพราะว่ามันก็จะมีศูนย์ต่อไปเรื่อยๆนะครับทีนี้มาดูอีกข้อหนึ่งครับคุณครูขออนุญาตเปลี่ยนโจทย์นิดนึงขออนุญาตเปลี่ยนโจทย์นิดนึงครับ เปลี่ยนเป็น2ส่วน3แล้วกัน นะครับเปลี่ยนเป็น2ส่วน3แบบนี้ นะครับเด็กๆก็จะเห็นว่าไม่มี อะไรครับที่มาคูณ3แล้วเนี่ย ทำให้ตัวส่วนเนี่ยเป็นพวก10เป็นส่วนร้อยส่วนพันพวกนี้นะครับ เพราะนั้นก็ต้องทำไมครับจำใจหารยาวเลยครับโดยนำตัวเศษ ไว้ด้านใน ก็คือ2ไว้ด้านใน หาร ด้วย3แบบนี้ นะครับ ขออนุญาตขยายนะครับ มาดูครับก็3คูณอะไรใกล้เคียง2มีไหมมีคือ0ลบกันได้2หารต่อไม่ได้แล้วใส่จุดเติม0 3อะไรใกล้เคียง20ครับ3 6 18 3 6 18ลบกันเหลือ2ใส่0อีก3อะไรใกล้เคียง20ก็3 6อีก3 6 18ลบกันเหลือ2อ้าว เหมือนเดิมเลยแฮะเติม0อีกอ้าวถามต่อ3อะไรใกล้เคียง20อีกก็3 6อีก3 6 18ลบกันอ้าวได้2อีก แบบนี้ครับ หนูจะสังเกตเห็นว่า ถ้าทำไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆวนลูปเนี่ยครับ วนลูปนี้ไปเรื่อยๆวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วผลลัพธ์นะครับมันก็จะเป็น6 6 6แบบนี้ไปเรื่อยๆถูกไหม เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีที่สิ้นสุดนะครับไม่มีจบ เนาะ นะครับลักษณะนี้ครับคือการ ที่เปลี่ยนเศษส่วนแล้วปรากฏว่าเป็นทศนิยมซ้ำครับ ถามว่าอันนี้คือทศนิยมซ้ำอะไรคือซ้ำ6นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นดังนั้นครับ ดังนั้นเศษ2ส่วน3ก็เท่ากับ 0.666 ซ้ำไปเรื่อยๆเติมแค่จุด3จุดนะครับซ้ำไปเรื่อยๆหรือเขียนอีกลักษณะหนึ่งก็คือ 0.6 แล้วก็ 6 ซ้ำด้านบน ลักษณะของการที่บ่งบอกว่า 6 มันซ้ำไปเรื่อยๆนะครับเราจะใช้จุดด้านบน แบบนี้หมายความว่า 0.6 แล้วก็ 6 ซ้ำไปเรื่อยๆมีเลข 6 ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับลักษณะนี้อ่ะ นะครับขออนุญาตทบทวนนะขออนุญาตทบทวนถ้าในกรณีที่ เราไม่สามารถหาจำนวนเป็นบวกใดที่มาคูณกับตัวส่วนแล้วเนี่ยทำให้ตัวส่วนมันเป็น10ร้อยพัน ไม่มีอะไรที่มาคูณกับตัวส่วนแล้วมันเป็นพวก10ร้อยพันเพื่อง่ายในการเปลี่ยนเป็นทศนิยม นักเรียนก็ต้องหารยาวเลยครับหารยาวถ้าหารยาวแล้วปรากฏว่าโอเคเลขมันลงสวยมีคำตอบชัดเจนแบบนี้ ก็จบไปเรียกว่าทศนิยม ซ้ำศูนย์หรือทศนิยมรู้จบแต่ถ้าปรากฏว่าเอ๊ะ หารไปหารมาแล้วเหมือนเลขมันวนลูปไปเรื่อยๆเลขวนลูปไปเรื่อยๆดูไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้ แสดงว่าผลลัพธ์ของเศษส่วนที่ออกมาเนี่ยครับเป็นทศนิยมไม่ซ้ำศูนย์ ก็คือลักษณะคือซ้ำ6อันนี้คือซ้ำ6นะครับ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยคือซ้ำศูนย์คือจบแค่นี้นะครับถ้าซ้ำศูนย์คือมีเลขศูนย์ต่อไปได้เรื่อยๆซึ่งเราจะไม่เขียนกันนะครับ แบบนี้คือซ้ำ6ซ้ำ6นะครับซ้ำ6ขออนุญาตทบทวนนะครับขออนุญาตทบทวน ตั้งแต่แรกถ้า การเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยม มีเศษส่วนต้องการเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม อย่างแรกครับก็ดูก่อนว่าเศษส่วนที่ได้มาเนี้ยดูก่อนว่ามันสามารถปรับให้เป็น ปรับตัวส่วนเนี้ยให้เป็น10ร้อยพันได้ไหม ถ้าเปลี่ยนเป็น10ร้อยพันได้ก็ทำก็ไม่ยากนะครับก็หาตัวคูณมา ก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วน นะครับส่วน10ทศนิยม1ตำแหน่ง ส่วน100ทศนิยม2ตำแหน่ง นะครับถ้าส่วนพันก็ทศนิยม3ตำแหน่ง แบบนี้เองแต่ถ้าเราเจอเศษส่วนที่ ตัวส่วนเนี่ยหาตัวที่เอามาคูณแล้วมันเป็นส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องมาหารยาวครับเราก็ต้องมาหารยาว แล้วสังเกตว่า ถ้ามันมีบางจำนวนที่หารมาแล้วเลขมันวนซ้ำเรื่อยๆแบบเนี้ย เลขมันวนซ้ำเรื่อยๆดูจะไม่มีที่สิ้นสุดแบบเนี้ย ลักษณะเนี้ยครับเราจะเรียกว่าผลลัพธ์ที่ได้เป็นทศนิยมซ้ำนะครับจากโจทย์ข้อนี้หนูจะเห็นว่ามันจะซ้ำ6ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเลยถูกไหม นะครับเราจะเขียนสัญลักษณ์คือ 0.6 แล้วก็มีจุดด้านบนเลข6หมายความว่ามันคือซ้ำ6ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือหัวข้อที่เปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมนะครับเดี๋ยวหัวข้อถัดไปเราจะเรียนเกี่ยวกับเปลี่ยนกลับบ้างคือเปลี่ยนจากทศนิยมเป็นเศษส่วนซึ่ง ทศนิยมก็จะมี2ลักษณะคือทศนิยม ซ้ำศูนย์ หรือทศนิยมรู้จบคือจบแค่นี้กับทศนิยมไม่ซ้ำศูนย์เปลี่ยนยังไงนั้นเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ